บัดที่นี่สิมาไล่ทวนความฝันของคุณยายก่อนเด้อครับเด้อโอ้ยฟองฟ้าฮ้องฟองฝนที่ตก
เออฝนก็สิตกเพราะฝน
บัดหลังจากหันมาก็มาฝันเนาะ
เออ
มาฝัน ฝันเห็นผีหลอกสามคืนซ้อน
สามเที่ยเลย
สามคืนเลย
เออ
คืนแรก
ยังว่ามีแต่ฝันเห็นผีหลอกเที่ยว
คืนแรกนี่
เห็นแต่หัว
ฝัน เห็นเต้าหัวหลายหลายหัว
หลายใส่หลายเลยมีแต่หัวโดนโมเกะ
กองเอเล่เลย
เลยไปก็เลยไปทวงเขา เขาคือว่ามาประชุมคือบ่มีคน
โอ
อีจิก้ ว่าดูหลายบักดำเลยลุกขึ้นเพราะว่าหันกลางมันจิกใส่เสียไหมพญาเสียมาตีมันอีจิกไหม
มาที่นี่ว่าดูไรมันก็เลยยางหนี
มันก็เลยย่างมาหา
หรือจังได โอ้มันก็เลยยางมาหายาย
ลุกขึ้นมันย่างมาแต่ว่าบ่ทันฮอดดอกมันผู้ชายเป็นย่างมาย่างมาหาบ่ปาก
อืม มาเบื้องหน้าเฮาซื่อบ่
บ่ทันได้ฮอดได้เบิ่งหน้ากันเห็นมันย่างมา
มันยางมันยางออกมาทางยายพี่
ย่างย่างตรงมาเลยบั่นเถาะ
อ๋อคือมันสิมาหาเฮานี่แม่นบ่
มันสิมาหาเนี่ยแต่ว่าหั้นบ่ทันได้คุยกัน
บ่ทันได้ฮอด
บ่ทันได้ไปฮอดกันบ่ทันคุยกันเลยหูเมีย
อืมก็เลยฮู้เมียก่อน
อืมแล้วก็เท่านั้นล่ะก็เลยสะเดิดขึ้นฝันเห็นเท่านั้นล่ะจำได้แล้วบัดนี้นะฝันเห็นผีหลอกจังซี้
บัดนี้คืนที่สอง
คืนที่สองฝันว่าแม่ใหญ่เนี่ยขาบคอขาบกับโลดคือจั่งเฒ่ามาแต่วัดนี่ล่ะไทยก็ต่างสิ
ผู้เฒ่า
มาขาบเกาะผู้เฒ่าเด้เฒ่าจ้อยๆขาวๆเป็นขี้คอขาวเลย
มา มามาขึ้นขี่คอเฮานั่นน่ะ คาบนั่งคาบคอเลย
ก็เลยซิดลงสิซิดลงตกใส่อู
อืม
อูจั่งซี้นั่งคอว่าหัวแต่แต่อยู่
อืม
สิมานั่งคอคนจั่งใดอูมีนั่งอยู่ว่าซั่นว่าให้เฒ่า
โอ้อันด่าเขาด่าพี่หลอกกันนะ
ยายผีหลอกเลยยิ้มว่าให้เลา
อืม
สิมานั่งคอจั่งใดมีอูนั่งก็ไปนั่งอูนั่นต่อซั่นซิดลงไปแล้วก็ก็เลาก็บ่ลุกหนีไปไสเดะเลาก็นั่งยิ้มตุ้ยตุ้ยอยู่ในรถอูนั่นล่ะ
อืม
ออกจากหั้นแล้วก็เลยไปอีกคืนเดียวนั่นล่ะคืนนั้นฝันเห็นผีหลอกมานั่งคออีก
ฝันสามเที่ย
มานั่งคออีกซิดตกลงเหยียบหน้ามันนี่บัดก็ฝันนำกันล่ะกับยาย
มานั่งคอคือมามานั่งคีบคอคือเก่า
คีบคอแต่ว่าบ่มีขานั่งคีบคอนี่ซิดลงหั้นบ่เห็นขาเห็นแต่ช่วงนี้มานี่มานี่แม่นแว่งสิเหยียบนี่แหล้ว
เอา อืม ยายเลยเหยียบหน้าเลย
เหยียบอีหยังเลย เหยียบเลย
อืม
ไม่หยังไม่แม่งแต่แต่มันเป็นผีหลอกหรือมันอิหยังมาโพดมาโพแท้ซั่นมาเฮ็ดให้กูสูนแท้ว่าซั่นว่าสูนให้เหยียบมันเหยียบมันแหน่เข้าแหน่เข้าจั่งซี้มันก็เลยสูนให้ข้อยเดะหั้นผีหลอก
อืม มันสูนให้มันก็สิสู้เฮาคือกัน
เออมันสูนให้แต่ว่ามันก็ลุกบ่ได้ข้อยเหยียบอยู่
อืม
เหยียบเน้นลงใส่ดินแล้วมันก็สูนให้ข้อยล่ะบัดอย่ามาขี้คอกูจักเที่ยเด้อสูนนี่ว่าซั่นว่า
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งท่าทางมันมันก็ศูนย์
ทีแรกมันก็ยิ้มแล้วเหยียบเน้นเขานี่เขาก็สิเจ็บตัว มันก็เลยสูนให้สูนให้ฮะไอ้นี่ส่งสีสูนๆให้กูเว้ยกูเหยียบหน้ามันว่าซั่นว่ามันคือสูนให้กูว่าว่าซั่นว่า
อ่า
ศูนย์ก็ศูนย์โลด มากับกูโลดว่ากูสิได้มึงคือกันล่ะว่าซั่นว่า เหยียบแล้วก็เลยย่างหนีย่างหนีจากมัน
อืม
บัดรุ่นมาอีกฝันเห็นผีหลอกมานอนอยู่นี่อีกโอ้ย
โอ้ยฝันเห็นแต่ผีหลอกบ่
เออ
จั่งใดจั่งว่าเป็นผีหลอกเป็นคนมาเป็นดำๆหรือเป็นจั่งใด
เป็นผีหลอกมาแต่มันมามันก็มันก็แซะก็แซะเข้ามามันนั่น ที่แรกมันก็เป็นทรงแบบว่ามีแต่โครงมันนี่แหม
อืม
โครงคือยังมีแต่กระดูกนี่เฮาแยกไว้บัดนี้มันยังเป็นเนื้อขึ้นมา
อืม อืม
เป็นเนื้อขึ้นมามันเบียดเบียดไปเบียดมาเต้นใหญ่มานั่งนอนข้างนี่ นอนไปนั่นนะมาหมุนยี่สิหมุนเข้าไปนอนอย่ามานอนในผ้าห่มนำกัน นอนคนละหม้องห้ามเอาตัวมาซุนกันว่าว่าให้มันนี่
อืม บอกบอกกันไว้
อืมห้ามเอาตัวมาซุนกัน ว่าซั่นว่าอีกอย่างหนึ่งนอนก็อย่าให้เห็นหน้าเละคันว่าผีหลอกคันเป็นผีหลอกอย่าเห็นเฮ็ดหน้าเละให้เฮ็ดหน้าดีๆคือคนว่าให้มันสิล่ะ
อืม อาเฮ็ดหน้าเละย้าน ก็ย้านเจ้าของย้าน
เฮ็ดหน้าเละก็ย้านสู้กันแหมคันเห็นหน้าเละบ่ได้สิคันคอเลยบัดเถาะในในฝันนี่นี่
อ๋อ <laughs> เออสิฆ่ามันเลย
ห้ามเฮ็ดหน้าเละ
อา
คันเฮ็ดหน้าเละแล้วคือศูนย์
อา
ก็แยกไปมันเป็นหน้าไปอยู่นำพ่อ
โอ
อยู่ซื่อนี่นั่นแห้ละมีแต่ผีหลอก
มีแต่ผีหลอกฝันเห็นแต่ผีหลอก
เออเจ้าสิว่าจั่งใดว่าซั่นข้อยก็เลยซื้อจั่งซั้นล่ะ
นี่บ่
เออ
ซื้อตามนี้
ตั่ว
ซื้อตามนี้ซื้อจั่งซี้
เจ้าเจ้าก็ตีเลยตั่ว
เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หกหนึ่ง
เออ
มีอยู่สี่คู่ ธรรมดานี่คันคันแม่นอันนั้นก็สิบ่มีเดะเนาะหกศูนย์กับหกหนึ่งนี่
เออ
ย้านมันกลับหัวแม่นบ่
ซื้อได้เลยเพราะว่าก็ก็สิตีเอาเป็นหกศูนย์หกหนึ่งก็บักอันนั้นลุกขึ้นมันย่างมา
มันย่างมา
เออมันย่างมาหาข่อยบักอันนั้นอันข่อยว่าคือบ่มีคนนะ เราก็เลยจับเอาตัวนั้นมาใส่นำ
อ๋อ
ผู้ชายมันสิเป็นนำหกจั่งซี้แหม
หกหนึ่ง
เออหกหนึ่งหกศูนย์จั่งซี้แหมข้อยก็เลยรัดไว้เลยนั่นนะ
อ่า
แต่ว่าในใจข้อยข้อย จ้องใส่หัวเขาเห็นมันเป็นมนต์ๆจ้องใส่หัวเขาว่าคือจั่งมีแต่หัวคน
อืม เบิ่งหัวเขามีแต่หัวมีแต่หัวกะโหลก
เออ บ่ติงนี่ก็ตุดปูดติดปิดเขาคนรถเชเลนอยู่เสีย
อืม
เพราะว่ามาประชุมเขาบ่มีคนจักคนข้อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
จักมาประชุมหยังติ
แต่จักว่าพากันมาประชุมอิหยังคือบ่มีคน บักอันนั้นเลยลุกขึ้นโลดนะย่างไปวีไปวีมา
เห็นเราจมพะลุกขึ้น
อา สีจ่อยๆสูงๆแล้วก็ย่างมา
อืม
เขาบ่ทันได้เว้ากันกับมันดอก หั้นล่ะเลยตีเอาตัวนั้นนำตีเอาผู้เฒ่านำจั่งซี้แหม เลยคิดจั่งซั้นเลยซื้อเลย
อืม ก็เลยซื้อไว้เลย
เออ
ซื้อไว้แล้วลงทุนไว้แล้ว
เออ
อืม
<laughs>
ยากนำผี
โอ๊ยอยากหัวฝันเห็นผี ก็ยังว่าอยู่โอ๊ยถ้าบ่ให้ผู้ข้าฝันเห็นอันนั้นได้อันนั้นนี่น้อ คือฝันเห็นแต่ผีหลอกแท้น้อว่าซั้นว่า
นั่นล่ะผีสิมาให้โชค
พ่อใหญ่เวทไปสอนพ่อใหญ่เวทฟังพ่อใหญ่เวทว่า
อา
ผีสิมาหลอนหัวเพิ่น <laughs>
ระวังผีมาหลอนเด้อติ
ว่าผีสิมาหลอนหัวเพิ่นตอนนั้นว่าซั่นว่า
บ่หลอนดอก กล้าหลอนอยู่บ่
จั่งแหล้ว
อยากสิไล่ก็ให้พอสี่งวดห้างวดก่อนแหม
เนาะ
อา
ผีสิมาหลอนหัวเพิ่นตอนเพิ่นฝันเห็นผี
พอก็เข้าสองงวดเข้าสามตัวสองงวดหนึ่งก็สิมา
เนาะสิมาหลอนไว้เถอะเนาะ
หลอนไว้แท้มันก็ทันได้ได้ทุนอยู่ เออต้องให้ทุ่มคักๆก่อนแหมได้จังๆก่อนจั่งค่อย มาหลอนในกันอยากหลอนได้คือใด
แต่ว่าสามตัวนั่น บ่ได้มักเดะเขาเจ้าว่าโป้ว่าสิโป้ให้พญานิดว่าซื้อนำพญานิดว่าซั่นก็เลยเอานำเลาซื่อ
เอาฝันเห็นผีเก่าความนี่ละเอาความย้ายตีเด้อครับเด้อ อ่าให้เบิ่งอีกจักรอบหนึงนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับ เป็นฝันเห็นผีสามคืน อันเก้านี่ตีตีย้ายเป็นเก้าแม่นบ่
ตีเป็นเก้า
เป็นผู้เฒ่า อันศูนย์นี่หัวกะโหลก ศูนย์นี่เป็นหัวกะโหลกมันกลมๆแล้วก็มีแต่คนตายเนาะมันก็คืออยู่ที่ศูนย์ก็ได้
มันจะคนตาย
แม่น คืออยู่ศูนย์ก็ได้ หกศูนย์หกหนึ่งนี่ก็อยู่ในความฝันเมืองเพราะว่าผู้ชายย่างมาผู้หนึ่ง
อันตีเป็นเก้าหนึ่งนั่นก็คือว่าเห็นบักนั้นลุกขึ้นมายืนมานั่นล่ะเลยตีเป็นหนึ่งมันมันยืนที่รี่ยืนไหม
อืม
ก็เลยตีลัดไปซื่อๆนี่ล่ะ
เอ่อ ตีรัดไว้กันไว้เลย
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง ตีลัดไปเลย เอาสี่คู่นี่แหละว่าซั่นว่า
อืม อ่าพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความฝันนะครับของคุณยายไมเด้อ แต่ว่าบัดนี้ช่วงมันแม่นกับแม่นเถอะดินี่ล่ะว่ามันย้ายสิแม่นอีกคือเก่านั่นละ เพราะว่า
จังว่ามันฝันเห็นแต่ผีเลย
มันก็มาตั้งแต่งวดห้าเก้าสามแม่นบ่ล่ะก็เข้าสามตัวมาเข้าสามตัวอีกก็แม่นห้าสามศูนย์แม่นบ่ห้าศูนย์สามเนี่ยก็เข้าสามตัวอีกอยู่
แต่ว่าเที่ยวนี้สามตัวจักสิตีเอาตัวใดแล้ว ตีบ่ออก เอาสามตัว
ก็สิเป็นอันนี่ซะแล้วเนาะ เก้าหกหนึ่งเก้าหกศูนย์เป็นจังซี่วะ
จักแล้ว ตัดซื้อละสองตัวสำนักข่อย
<laughs> เออ
แต่สามตัว บ่คิดออกไหมคิดบ่ออกไหมจักสิเอาตัวใดไหม
อืม
สามตัวน่ะ
คือบ่ออกเอาไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นตีคั่นน่ะเอา
เออ
เอาจังซี่นะครับเด้อ ตามนี้ล่ะให้พี่น้องโซกๆกันมานะครับ ให้ร่ำๆรวยๆโอ้
ให้เพิ่นตีเอา
ลมวือๆมาอั่นจนบ่กล้ายกกระดาษขึ้นย่านมันปลิวหน้าปลิวหลัง เอาวางลงพื้นนี่ก็เห็นดีคือกันตอนนี้ เอาโชคมันโชคมันร่ำรวยครับ